วันกับล็อกโคหรือว่า1วันกับนกแก้วมาคอชอบเล่นน้ำก็ไม่บอกนะเนี่ยเราเนี่ยฮะโอ้โห ล็อกโคกินป่ะกินเปล่านี่เป็นไงอร่อยถ้าเราเกาหัวให้น้องนะคะน้องเขาก็จะพองขนนะทุกคนซึ่งมันก็จะน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันในช่องTeeTurn วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกับน้องร็อกโคนะคะทุกคนวันนี้ข้าวจะมาทำคลิป1วันกับร็อกโคหรือว่า1วันกับนกแก้วมาคอของข้าวนะคะ ภายใน1วันเนี่ยข้าวทำอะไรกับล็อกโคบ้างซึ่งเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะว่าตอนนี้ล็อกโคโตแล้วทุกคนไม่ต้องสงสัยนะทำไมข้าวเอาล็อกโคออกมายืนนอกบ้านได้ข้าวใส่สายไว้นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ใส่สายเนี่ยก็คงไปแล้วแหละ ภารกิจคร่าวๆของเราในวันนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยนะเดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำให้ล็อกโคก่อนเพราะว่าล็อกโคเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมาประมาณ2อาทิตย์แล้วช่วงเย็นของวันนี้นะเราก็จะพาล็อกโคไปฝึกบินอิสระนะคะทุกคนยังไม่ปล่อยบินอิสระนะแค่เอาไปฝึกก่อนนะคะก็จะไปฝึกที่สนามนะก็คือสนามบินแถวบ้านเขาเนี่ยแหละ โอเคเริ่มแรกก็คืออาบน้ำให้น้องก่อนเลยดีกว่าห่วงอันนี้ทุกคนเวลาไม่ใช้ก็ทำการเด็ดออกนะคะแล้วก็พันไว้กับค้อนได้นะทุกคนมันจะช่วย save นะเวลาเราปล่อยน้องอะไรแบบนี้น้องจะได้แบบไม่บินหนีอะทุกคน สำหรับหลายคนนะคะที่สงสัยว่าข้าวซื้อล็อกโคมาจากไหนล็อกโคนะเป็นนกแก้วสายพันธุ์บูโกมาคอนะคะใครที่อยากได้นกแก้วสายพันธุ์บูโกมาคอหรือว่านกแก้วสายพันธุ์มาคอติดต่อไปได้ที่เฟซนี้เลยนะคะทุกคน JP Parrot Farm นะเป็นฟาร์มที่ขายนกแก้วบูโกเยอะมากนะคะแล้วก็มีนกแก้วอื่นๆอีกเยอะมากนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการอาบน้ำให้น้องกันอย่างแรกก็คือขวดสเปรย์นะคะทุกคนอันนี้เป็นขวดสเปรย์ที่เอาไว้แบบว่าฉีดน้ำให้เป็นฝอยๆนะแล้วก็มีน้ำเปล่านะคะทุกคนจะใช้เป็นน้ำประปาก็ได้แต่ข้าวใช้เป็นน้ำกินนะอันนี้จะเป็นเกลือที่แบบกำจัดไรนะคะทุกคนวิธีการก็ทำการเทน้ำลงไปในที่ฉีดนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าสีเหลืองๆอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็เขย่านะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาทำการฉีดให้น้องละโคชอบชอบชอบอันนี้คืออาการนกเล่นน้ำนะคะทุกคนส่วนน้องซีโม่ยังอาบไม่ได้นะเพราะว่าน้องยังเป็น baby อยู่นะทุกคนชอบเล่นน้ำก็ไม่บอกนะเนี่ยเราเนี่ยฮะโอ้โห โอ้โหชอบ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  จะฉีดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนให้น้องเขาแบบเปียกทั้งตัวซึ่งตอนนี้ก็เปียกมาในระดับที่แบบว่าแค่เผินๆนะแค่แบบว่ารอบๆอุ้ย โดนมดแดงกัดอะ ที่หางด้วยนะทุกคนอาบให้หมดเลย บิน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 ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ลานแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องร็อกโคนะคะซึ่งตอนแรกหลังจากที่เราอาบน้ำให้ร็อกโคไปแล้วเนี่ยเราก็เอาร็อกโคนะคะไปเป่าขนนะคะทุกคนแล้วตอนนี้น้องร็อกโคก็แห้งแล้วเอาจริงก็คือแห้งมากๆแล้วนะคะเพราะว่าเราอาบน้ำให้ร็อกโคตั้งแต่ตอนเช้าซึ่งตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 โมงเกือบครึ่งแล้วนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาลอโคนะคะ ไปฝึกบินนะทุกคนที่สวนสาธารณะนะคะ ทุกคนแถวบ้านแล้วเนี่ยก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งนะคะเขาจะเอาบูโกมาปล่อยบิน แต่ของพี่เขาว่าปล่อยบินได้แต่ลอโคยังไม่ได้นะทุกคนก็จะไปฝึกก่อนนะก่อนที่เราจะไปทุกคนเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ในการพาไปอย่างแรกก็คือนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกหวีดนะทุกคนก็จะเป็นนกหวีดสีสันสดใสนะคะลอโคเห็นลอโคต้องกลับแน่นอนใช่ปะเดี๋ยวจะมาลองทดลองเป่าดูนะคะ งง เขาก็จะเอาคอนไปด้วยนะคะ ทุกคนคอนก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนแล้วนอกเหนือจากคอนนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นกล่องที่เอาไว้แบบว่าเวลาใส่นกออกไปนอกสถานที่นะใหญ่มากอันนี้ใส่มาคอได้ประมาณ2ตัวเลยข้างในก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้ทุกคนจะมีตรงนี้ทุกคนเป็นประตูปิดเปิด จริง ๆ แล้วอ่ะด้านข้างกล่องนะมันจะเป็นตะแกรงแบบนี้เลยนะพี่เขาเอามา modify นะคะ ทุกคนใส่ตรงนี้ให้เป็นอะคริลิกใสนะคะแล้วก็จะสามารถมองเห็นหน้าน้องนกของเราได้แบบว่าเต็มตานะคะ ใครสนใจอยากได้กล่องพกพาแบบที่เข้าได้นะคะ ทุกคนไปติดต่อสอบถามได้ที่เพจนี่เลยที่เขาก็จะขายพวกกล่องเดินทางกล่องพกพาที่แบบ modify แล้วว่าทุกคนสวยๆเยอะมากนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะ ก่อนที่เราจะพาลอโคไปปล่อยบินนะคะ ทุกคนเวลายังเหลือนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการพาทัวร์นกที่บ้าน ไม่ใช่ที่บ้านสิที่ร้านก่อนนะคะ นี่เลยทุกคนวิกกี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นน้องฮันนี่นะคะ ทุกคนคือแบบว่าเอามาอยู่ด้วยกัน2ตัวแล้วนะคะ ทุกคนเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันดีนะคะ ไม่กัดกันแล้วก็พูดเก่งมากๆเลยทุกคนบนนี้นะคะก็จะเป็นน้องเคสไคนะคะ ก็คือน้องอูนี่นะ ตัวนี้ไม่ใช่โคบี้นะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นน้องโคบี้นะคะ มีการเอามือมาให้จับเลยนะ shake hand ก่อนนะคะ ทุกคนนี่เป็นไงตัวสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ ทุกคนก็คือนี่เลยแพรรี่เอ็กไปอยู่บนยอดเลยจับเล่นยากมากนะทุกคนเพราะว่าอยู่บนยอด เดี๋ยวเราพาไปดู forpus ดีกว่าทุกคนเพราะว่า forpus ของเราตอนนี้นะคะ ไข่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ว่ามีเชื้อหรือเปล่า อย่างต่อไปที่เราจะพามาดูกันนะคะ ก็คือ forpus นะทุกคน forpus ที่เราจะพามาดูวันนี้นะคะ ก็คือน้องถุงเงินกับน้องถุงทองทุกที่เราได้มาจากงาน We Love Pet นะคะ พี่เบียร์ให้มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าน้องไข่ทั้งหมดกี่ฟองโหทุกคนดูดิแม่เขาดุมากเลยอะนั่งกกไข่เป็นลูกกลมๆเลยนะคะนี่นะคะ ทุกคนเขาก็เอาแม่เขาออกไปแล้วนะคะ ซึ่งไม่ได้ออกไปไหนหรอกก็ยังนั่งอยู่ที่บริเวณตรงนั้นนะคะ นั่งมองอยู่ห่างๆยังห่วงได้ไข่มาทั้งหมด4ใบแต่ข้าวก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ว่าไข่ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยมันสุดหรือยังมันอาจจะมีมาอีกก็ได้นะส่องดูแล้วมันจะมีเชื้อประมาณ2ฟองอะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงสนามบินนะคะ ทำได้ดีอยู่นะคะทุกคนนี่ทุกคนก็จะเป็นดอกบานเป็นโรยป่านะคะ คือแบบว่าเต็มสนามไปหมดเลยอ่ะแล้วข้อกินป่ะ กินเปล่านี่เป็นไง อร่อย กินป่ะ อร่อย <laughs> ชอบทุกคนบานไม่รู้โรยป่านะคะ กินดีมากทุกคนก็ใครแบบว่าเอานกไปปล่อยบินแล้วเจอให้กินได้เลยนะทุกคนเนี่ยมีประโยชน์ และตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็กลับมาจากการปล่อยบินน้องล็อกโคเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการป้อนอาหารให้น้องซีโม่กันนะคะซีโม่ก็อยู่ที่บริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้มีอาการกลัวนิดหน่อยอุปกรณ์ที่เลี้ยงน้องซีโม่นะคะ ก็ไม่มีเลยทุกคนอันนี้จะเป็นเซ็ตกกไฟนะคะ คือจริงๆข้าจะใส่กระบะน้องล็อกโคไว้อะแต่ว่าน้องซีโม่ตัวใหญ่เกินไปเราจะมาป้อนอาหารน้องกันเลยดีกว่า นี่จะเป็นน้องซีโม่นะคะ ทุกคนหลายคนแบบมาเถียงกันใต้คอมเมนต์ข้าวว่าพี่ข้าวซื้อ scarlet เหรอคะพี่ข้าวซื้อ green wing เหรอคะเปล่านะคะ ทุกคนน้องตัวนี้เป็น green wing ผสมกับ scarlet ก็คือเอาสองตัวมาผสมอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนเป็นนกแก้วสายพันธุ์ ruby macaw นะคะไม่ใช่ scarlet แล้วก็ไม่ใช่ green wing ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ข้าวถ่ายไปน้องก็โตขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะขนก็กำลังจะคุมแล้วทุกคนดูปีกอะไรต่างๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าขนขึ้นเยอะมากนะคะเวลาเราเกาหัวให้น้องนะคะ น้องเขาก็จะพองขนนะทุกคนซึ่งมันก็จะน่ารักมากเลยนะคะ เวลาจับปากนะคะ น้องก็จะโชกนะทุกคนนกที่แข็งแรงเวลาจับปากต้องโชกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาทำการป้อนอาหารให้น้องกันเลยดีกว่า วิธีการนะคะ ทุกคนก็คือจับปากน้องนะคะ แล้วก็เอาสายป้อนเข้าไปแล้วก็ทำการฉีด
Unchuka itaka unchakata amamo. Unchuka itaka unchakata amamo.
นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการป้อนอาหารให้กับน้องซีโม่ซึ่งตอนนี้อิ่มแล้วนะก็จะมานั่งแบบว่าอ้อนๆอยู่ที่ตรงนี้นะซีโม่นะคะ หลายคนถามมาเยอะมากเลยนะว่าน้องนะคะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียยังไม่ได้ตรวจเพศเลยนะคะ ทุกคนก็รอติดตามนะ ประมาณเดือนหน้านะเดี๋ยวข้าวจะพาน้องไปตรวจเพศนะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะคะใครอยากดูนะคะว่าน้องเป็นเพศอะไรก็รอติดตามนะคะ ทุกคนถ้าน้องเป็นเพศเมียก็จะได้คู่กับน้องล็อกโคโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องเป็นเพศผู้ต้องหาคู่ใหม่ให้ทั้งน้องล็อกโคแล้วก็น้องซีโม่นะทุกคนถ้าทุกคนรอติดตามนะคะ ถ้าเกิดน้องเป็นตัวเมียเนี่ยล็อกโคก็จะได้แฟนเลยแต่ถ้าน้องเป็นตัวผู้เหมือนล็อกโคก็ให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ค่ะด้วยนะก็ขอตัวลาไปพร้อมกับน้องซีโม่ก่อนนะคะ ทุกคนส่วนน้องล็อกโคนะคะ ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะตอนนี้นะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าน้องล็อกโคไปอยู่ไหนนะคะ ก็รอติดตามคลิปหน้านะบุยบุย